สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะสูตรหวยหลังสัญจรก็เข้าอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะเข้ามาตั้งแต่ในปีที่แล้วเลย ก็อาจจะมีบางงวดนะมีแค่งวดเดียวนะที่ไม่เข้า ถึงมันจะไม่เข้ามันก็มาเลขเด่นอยู่นะครับเนาะอ่ะเกือบเข้าทั้งข้างบนข้างล่างแล้วนะครับเสียดายเนาะมาที่ในชุดตัวรองนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละหลายๆท่านก็นำนะครับในตรงนี้ไปจับนะครับแล้วก็บังเอิญนะฮะว่ามันมาชนกันกับในสูตร สูตรอ่าสอง สอง หนึ่งนะแต่เป็นเป็นเป็นสูตรล่างนะครับเนาะซึ่งเนี่ย มาสองงวดติดๆแล้วนะฮะครั้งก่อนก็ห้าสี่นะครั้งครั้งก่อนมาล่างอยู่นะครับก็ลงมาอ่าสูตรนี้ลงงวดแรกก็เข้าเลยนะลงงวดงวดที่สองก็ไม่เข้านะถึงมันไม่เข้าก็ เนี่ยสองตัวเด่นเนี่ยในหลักหน่วยเนี่ยเนาะมาศูนย์ ห้า หกมาห้านะครับสาม สี่อ่ามาสามนะสามก็ยังมาล่างอยู่เนาะก็ถือว่าในตรงเนี้ยเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่ายังมาในที่เด่นล่างอยู่นะฮะก็ในคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูในสูตรนี้ด้วย นะฮะแล้วก็ ในตรงนี้ด้วยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะเพราะว่ามันชนกันนะฮะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับ อ่ะโอเคนะฮะแล้วก็ มาดูนะฮะสลับในหลังหวยสัญจรนะครับ ซึ่งสูตรหลังหวยสัญจรเนี่ยเท่าที่ผมย้อนไปดูแล้วนะครับซึ่งตัวเด่น ในงวดถัดมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นตัวเด่นตัวเดิมเลยนะครับเนี่ย ก็คือเอาง่ายๆเลยนะฮะสี่กับสามเนี่ย น่าจะมาอีกนะครับ เด่นสี่เด่นสามนะฮะเนี่ย น่าจะมาอีกนะครับวันที่สิบหก มาสามแล้วนะฮะวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับ ก็คาดการณ์ว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยมันน่าจะมาอีกนะฮะเด่นสี่กับเด่นสาม นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอ่าชอบก็นำไปซื้อนะครับชอบก็นำไปจับนะ ถามว่ามันจะจับกับในตัวไหนมันอาจจะเป็นชุดเดิมนี้ก็ได้นะที่จะมาออกซึ่งอ่ะมันออกสามหกไปแล้วเนาะรอบนี้อาจจะเป็นสามหมื่นหรืออาจจะเป็นแต่ที่ในสี่นะที่จะมาออก ซึ่งเท่าที่ผมย้อนไปดูแล้วฮะ สี่กับสาม น่าจะเป็นในชุดนี้นะที่จะมาออก นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่สอง สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งแล้วก็สามสองนะฮะอืมนี่แหละ ก็ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองมาจากไหนก็คือมาจากในหลักหน่วยเนาะ เลขหน้าเลขท้ายจะไปเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยเก้ากับศูนย์นะ เนาะก็จะได้ชุดประมาณนี้แหละนะฮะ เนี่ยถ้ามันเยอะไปนะครับเนาะอ่ะถ้าชอบในเด่นสี่นะฮะเนาะอ่ะ เนี่ยซื้อไปแค่นี้เลยนะถ้าชอบในเด่นสามอ่ะซื้อไปแค่ในชุดนี้เลยนะครับหรือมาดูในสูตรนี้นะอ่ะเผื่อเลขมันจะชนกันนะครับสูตรสองตัวล่างนะฮะสูตรสอง สอง หนึ่งนะของตัวล่างไม่มาล่างเลยนะไปออกบนซะงั้นนะฮะเนาะอ่ะแต่ก็มันก็ยังดีนะที่มันยังมาอยู่เนาะเพราะว่ามันก็สี่ชุดเท่านั้นนะฮะในสูตรนี้นะผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในหกสาม สามสองอ่ะเนี่ย มาหกสามนะฮะ อืมครั้งก่อนก็ ห้าสี่สี่ห้าเนาะ มาบนมาล่างนะสลับกันนะฮะ ส่วนในล่าสุด นะครับ ก็กุมภามีนา สิบหก แล้วก็หนึ่งเมษายนนะฮะลองดูนะครับว่าจะมันมันจะชนกันกับในเมื่อกี้ไหมนะฮะอ่ะสูตรก็นะครับเป็นสูตรเก่านะในสูตรนี้นะครับเอาผลในงวดที่แล้วนะครับ เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด ใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะข้างล่างใต้คลิปกันได้เด้อนะครับอยากได้สูตรสามตัวตรงๆนะครับเนาะอ่าสองตัวบนหรือสองตัวล่างนะครับสูตรใหม่เนาะ หรือเอาสูตรเดิมก่อนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาแต่ตอนนี้สูตรก็เยอะอยู่เนาะ <laughs> นะสูตรสามตัวก็เยอะอยู่นะอืม อ่าส่วนในหาในหลักสิบนะฮะ หลักสิบเราก็จะนำในหลักสิบล่างนะครับ คูณด้วยเลขคงที่เก้าหน่วยล่างคูณด้วยเลขคงที่แปด สองหลักเท่านี้เลยนะฮะหาในหลักสิบ สามคูณเก้า สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะเอาหลักหน่วยนะครับ แปด สองเป็นสิบหกเด้อนะครับก็จับบวกกันเจ็ดบวกกันหกเป็นสิบสาม ก็ลดแต้มนะอ่าสูตรบอกลดแต้มนะครับจากสามลดไปก็จะเป็นสองนะครับก็ได้สองกับสามแล้วในหลักสิบ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำนะฮะในที่ในหลักแสน คูณด้วยเลขคงที่แปดหลักหมื่นคูณเก้า เนาะแล้วก็ในที่ในหลักหน่วยบนนะครับคูณห้าหน่วยล่างคูณห้า เจ็ด แปดนะฮะเจ็ดคูณแปดเป็นห้าสิบหก เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า สาม ห้าเป็นสิบห้า นะครับสอง ห้าเป็นสิบ จะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะหกบวกกันกับศูนย์ได้หก ก็สูตรก็จะเพิ่มแต้มนะครับเป็นเจ็ด นะนี่ก็จะได้แล้วนะครับ ในหลักสิบเนาะเป็นสองกับสามนะฮะ หลักสิบเป็นสองกับสาม หลักหน่วยเป็นห้าแล้วก็อ่าเป็นหกแล้วก็เจ็ดนะฮะ อ่ะนี่เลยนะฮะก็จับคู่นะครับก็จะได้นะครับมีที่ สอง หก สอง เจ็ด สาม หกและก็สาม เจ็ดนะฮะ อ่ะออกไปแล้วนี่ให้มาเลขเดิมอีกนะฮะถ้าดูจากในเมื่อกี้อ่ะก็มีชนกันอยู่เนาะ อ่ะก็มีเด่นสามนะ แต่ถ้าจับคู่นี่มันมันก็ไม่ได้ชนกันนะครับกันในตรงนี้ นี่ แต่ที่แน่ๆเนาะก็หวังว่ามันจะมาอีกนะฮะในหลักหน่วยตรงนี้แหละนะสองตัวมาหนึ่งตัว ก็แสดงว่าหกกับเจ็ดเนี่ยจะมาล่างนะครับ นี่นะเนี่ยก็แสดงว่าชุดนี้ น่าจะมาล่างหรือเปล่านะแต่ในงวดที่แล้วมันก็ไปบนเนาะนี่มันก็จะมาล่างนี่แหละมันน่าจะสลับกันถ้าจะมาจริงๆในสูตรนี้นะฮะสูตรหลังหวยสัญจร หลังหวยสัญจรนะฮะ ก็หลังมาสองงวดเลยนะครับเนาะอืมก็ แต่ที่แน่ๆนี่แหละติดเด่นสี่กับสามไว้นะฮะผมว่ามีโอกาสนะฮะ ก็หวังว่ามันจะมาอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะหลังหวยสัญญาวาซันนะครับเนาะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเนาะอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับสูตรนี้นะฮะแล้วก็สูตรนี้นะครับก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะในสูตรนี้นะครับก็ มาในที่ในหกสามนะ ตรงๆเลยเนาะเป็นสูตรล่างนะอืม ก็ขอให้ถูกอีกเดินดีอีกแล้วกันนะอืม เอาสูตรเก่าก่อนเนาะเออสูตรเก่ามันยังเข้าอยู่นะ นี่งวดงวดแรกที่ลงเนี่ยสูตรเนี้ยเข้าเลยนะครับ ลงงวดแรก งวดที่สองไม่เข้างวดที่สามเข้างวดที่สี่เข้างวดที่ห้าจะเข้าอีกไหมนะฮะสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับนำนำไปซื้อแล้วกันนะฮะสูตรสอง สอง หนึ่งนะฮะครั้งก่อนมันมาบนนะมาล่างมาบนมันสลับมาล่างเนาะงวดนี้นะมีโอกาสนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ